สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะอาสนัยครับถ้ารับหมอไม่ตรวจเนาะเชี่ยพังวะทำอาชีพอะไรอ่ะผมเป็นกราฟิกครับทำงานยี่สี่ชั่วโมงครับวงก,การฟรีแลนซ์มันโหดอะครับลูกค้าแม่งโทรตามยิงเลยเนี่ยอย่างเนี้ยเ,ยยาเขาเรียกว่าเลทโทรทีว่ะที่วัดมีไวไฟป่ะวะมึงจะไปทำยีย่อะไรกูต้องส่งงานจากที่นี่วะเซิร์ฟเวอร์ วัดแก้วกิ่งกุติหนึ่งไวไฟอุนี้คุณโคจะไม่นอนเลยอะหมอรู้ได้ไงครับห้องตาก็รู้แล้วคุณเขินทำไมเนี่ยมึงหยุดเงือออกเดี๋ยวนี้เลยนะกูขอร้องร้อนเหรอคะโอเคค่ะเป็นไรมาคะมันเป็นผื่นขึ้นนะครับมีที่แขนแล้วก็ที่คอเอาเป็นว่าหมอขอสี่อย่างอย่างแรกต้องทานยาให้คบไอายาสลบช้าง 2. ง,งดอาหารทะเลทั้งหมดอ้เฮียกุ้ง 3. ออกกำลังกาย30นาทีพี่พี่ให้หนูสอนป่ะ 4. นอนก่อน3ามทุ่มมอนอน3ามทุ่มเหรอครับผมบางทีผมคิดว่าคุณก็ควรตีหมอเนี่ยเจอกันเดือนหน้าผอกว่าจะดีขึ้นนะถ้าไม่ว่างเดือนนี้มันเลื่อนได้ไหมครับอย่าเปลี่ยนเลยอยากเจอ กินไม่ได้นอนไม่หลับเงี้ยโอ,อหักเหรพี่นี่พี่ทําไม่เสร็จหรอพี่ติดหญิงมาเนี่ยช่วงเนี้ยรักษามาตรฐานหน่อยตกงานไม่รู้ตัวเจอกันทีหมอเขาก็ตรวจไปตามหน้าที่ก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้ป่าวะไยบร้อยค่ะหรู้ว่ากูชอบเขาวะ่ะ มถ้าไม่มีนี่ทางการแพทย์นแนะนำว่าควรมีหรือไม่มีครับ hey, hey. พบปะพูดคุยและรู้จักกับบุคคลในแวดวงสังคมกีฬาไรรเด่นครดัดใครสร้างชื่อเสียงให้เวียงพิงเชขงใหม่ไม่ว่าเขาจะเป็นใครเราจะสอหามาให้อีกทั้งทุกเรื่องราวกีฬาที่น่าสนใจในรายการ วีทีวีสปอร์ตทุกวันพุธ19นาฬิกา15นาทีวีทีวีชนแนลที่นี่ที่เดียว